อู้นะครับ แมงคาม นี่นะครับ
โอ้ ผมข้างเทิงพุ่นน่ะ
โอ้ มีหลายอีหลีว่ะ มันมาจั่งใดเนาะ มันอยู่นี่
โอ้ย มันมาจากต้นพุ่น
ไอ้สิเบิ่งอยู่ต้นไข่ดอก เออ แม่นนะครับ มาเบิ่งนะครับ แมงกวาง ผู้ใดอยากฮู้นะครับ บ่เคยเห็นนะครับ มันมาอยู่นำกอไผ่ ว่าถ้าเคยเห็นนะครับ บ้านเขาเจ้าบ้านอื่น อาจจะอยู่นำกอไผ่ เขาเจ้าก็อาจจะเคยเห็นแต่น้อยๆ เนาะ แต่ว่าผมบ่เคยเห็นนะ แต่น้อย ผมเห็นแต่หัวจะเพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยว สั่น เฮ้ย นั่นนะครับ ตกแล้ว ตกแล้ว ตกนะครับ นี่นะครับ แมงกวาง บ้านอีสานเอิ้นแมงคาม นะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย มีซากตายพร้อม
นี่นะครับ แมงกวาง มันมาได้ยังไง อยู่ตรงนี้เนาะ นะ โอ้ ตัวงามเนาะ ครับ กอไผ่ ผมหัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะ อุ้ย หลายแท้ นี่ครับตัวหนึ่ง มาอีกเหรอ นะครับ ผมก็สิไปหาอีกมื้อนี้เนาะ ครับ สิไปหาอีก
ไป
ลงละ สองตัว ครับ นี่เด้อครับ อยู่หน้าครับ ออกแล้ว นี่เลยนะครับ เป็นแมงคามนะครับ เขากงแมงกวางเนาะ เอาไว้ในกระคุมานี่ เอาอีกครับ เอาอีก สั้นอีกแล้วครับ เฮ้ย ตก นั่นนะ นี่ตกอีกแล้ว อีกคู่นะครับ อีกหนึ่งคู่นะ แมงกวาง นี่ งามๆ ทีนี้สั้นบาด ตก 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 นั่น นี่นะครับ สำหรับแมงกวางเนาะ แมงคามนะครับ อีสานมาหน้า มันมีบ่ เรื่องก็มีดิ มันก็ตกอ่ะ นะครับ แมงกวาง อีสานบ้านนาเขาเอิ้นว่าแมงคามนะครับ โฟกัสให้ยัง นี่แหละครับ นี่แมงคาม มาบนต้นที่ กูไม่ได้ตึกดอกปลา อันนี้อยู่